แล้วก็ซัดเลยครับลูกนี้โอ้โหตรงตัวณัฐพลเอาละครับหักข้อมาเข้ามายิงติดเซฟได้ซ้ำโอ้โหไม่ได้ครับเหลือเชื่อครับอิทธิศักดิ์เข้ามาในเขตโทษอิทธิศักดิ์ปั่นโอ้ยเซฟได้ครับโอ้โหจังหวะนี้ณัฐพล มายิงได้ดีแล้วนะครับ ซ้ายมีให้มาแล้วยิงโอ้ยติดเซฟครับโอ้โห เซฟได้ครับณัฐพล โอ้โหจังหวะยิงของธิติศักดิ์ครับ
วิ่งเข้ามาลูกนี้ปาดมาแล้วก็ปัดได้ครับ
แล้วโอ้โหชนคานครับ โอ้โหดูครับ ไม่ให้ง่ายๆครับณัฐพลปัดแล้วไปชนคานได้แต่มุมเล่นเร็วเลยครับ ให้เข้าไหนมา แล้วได้ยิงโอ้โหติดเซฟอีกครับมาลูกยิงไกลของนนทวัฒน์ครับโอ้ยังไม่ผ่านมือณัฐพลมงทิ้งออกไปก่อน
เป็นแชมป์ครั้งแรกแชมป์ประวัติศาสตร์แชมป์ของลูกแม่ลำเพยครับเทพศิรินทร์พวกเขาทำได้ครับ
สวัสดีครับผมบิ๊กณัฐพลนะครับอายุ7ปีครับตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ ดีใจมากครับมันเป็นครั้งแรกของเทพศิรินทร์ด้วยผมก็อยากเอาถ้วยไปให้แม่อำเภอ ผมก็ได้สำเร็จครับ
เกมนัดชิงเป็นไงบ้างครับ
อ๋อเพื่อนก็ช่วยกันครับใช่สามัคคีกันไม่มีด่ากันครับให้กำลังใจกันไม่เครียดครับสบายสบาย
สบายๆนะ
ครับ
เพราะว่าช่วงหลังเขาก็บทหนักเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
แล้วก่อนแข่งมั่นใจไหมครับว่าจะได้แชมป์
มั่นใจครับ
โอเคครับให้ฝากถึงแฟนบอลเทพศิรินทร์ครับ
ก็ขอบคุณที่มาเชียร์พวกผมครับผมก็ทำให้ได้แล้ว ขอบคุณครับ
โอเคครับ